อาตมาภาพพระมหาปานศักดิ์ชินวโร นิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งสาขาพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษจังหวัดนครปฐม ขอนำหัวข้อธรรมะ เรื่องบุญกิริยาวัตถุสาม มาบรรยายเป็นลำดับต่อไป บุญกิริยาวัตถุสามประการนั้น แปลว่าที่ตั้งแห่งการทำบุญ หรือวิธีการทำบุญ วิธีที่ก่อให้เกิดบุญ เป็นการแนะนำช่องทางสำหรับการบำเพ็ญบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ท่านจำแนกเป็นสามอย่างหลักๆคือ หนึ่ง ทานามัย บุญกิริยาวัตถุ ที่ตั้งแห่งการทำบุญ สำเร็จด้วยการให้ หมายถึง การให้ปันสิ่งของของตนเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น เช่นทำอาหารไปตักบาตรถวายพระ เพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมสงเคราะห์ให้พระภิกษุได้มีเรี่ยวแรง กำลังในการบำเพ็ญสมณธรรม เผยแผ่พระพุทธศาสนา การแบ่งข้าวของเครื่องใช้แก่ผู้ตกยาก เพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเป็นต้น การให้นี้ถือว่าเป็นบุญเบื้องต้น เป็นบุญที่สามารถทำได้ง่ายที่สุด ในบรรดาบุญทั้งหลาย สอง ศีลมัย บุญกิริยาวัตถุ ที่ตั้งแห่งการทำบุญ สำเร็จด้วยการรักษาศีล หมายถึงการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ตั้งใจสมาทานรักษาศีลเป็นนิจ โดยการสมาทานศีล รักษาศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นต้น การรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้น เป็นบุญที่ยิ่งกว่าทานขึ้นมาอีก คือเป็นบุญที่สูงขึ้นมาอีก เพราะเป็นการชำระจิตใจให้ปราศจากความอาฆาตพยาบาท มีจิตอ่อนโยน มีความประพฤติทางกายวาจาใจเรียบร้อย และศีลนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับการดำรงชีวิต เพราะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และสังคมคนรอบข้างก็สงบสุขไปด้วย ข้อสุดท้ายข้อที่สาม ภาวนามัยบุญกิริยาวัตถุ ที่ตั้งแห่งการทำบุญ สำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คือการปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง ภาวนามัยนี้เป็นบุญขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพราะเกี่ยวข้องกับการชำระกิเลส ให้หมดจดไปจากขันธสันดาน เป็นหนทางที่จะนำพาผู้ปฏิบัติ ให้ไปถึงเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา นั่นคือพระนิพพานนั่นเอง บุญชนิดนี้เป็นบุญที่มีอานิสงส์มากที่สุด แต่ก็ทำยากมากที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะโดยปกติการใช้ชีวิตในโลกนั้น เราต้องดิ้นรนทำมาหากิน ต้องทำการทำงานเลี้ยงหาชีพ เวลาที่จะปฏิบัติภาวนาจึงมีน้อย ผู้ที่มุ่งบำเพ็ญภาวนาจริงๆ จึงละทางโลกออกบวชเป็นพระภิกษุ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการปฏิบัติกรรมฐานให้มากยิ่งๆขึ้นไป ในบุญทั้งสามประเภทนี้ที่กล่าวมานั้น คนส่วนใหญ่มักนิยมทำบุญด้วยการให้มากกว่าข้ออื่นๆ เพราะทำได้ง่ายที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วเราควรบำเพ็ญบุญให้ครบทั้งสามประการ เพราะบุญแต่ละประเภทก็มีอานิสงส์ที่แตกต่างกัน ถ้าเราทำบุญไม่ครบทั้งสามด้าน เราก็ย่อมจะได้อานิสงส์ไม่ครบทั้งสามด้านเช่นเดียวกัน